รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทิพยประกันภัย สวัสดีครับ
กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พบกับฟ้าใสในรายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ทางททบห้ากดเลขหนึ่งพบกันทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงห้านาทีแล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวที่เราอาสาไปหามาให้ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและในช่วงแรกนี้พบกับเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่อยู่ไม่ไกลตัวเราเลยค่ะในช่วงอาสาหาข่าว
จังหวัดปราจีนบุรีเร่งฟื้นฟูกำลังแรงงาน ฝึกอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากครั้งที่สาม
อันนี้เป็นโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานนะครับและเพิ่มทักษะให้กับพี่น้องประชาชน รัฐบาลเองก็ได้มีนโยบายในการที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับจังหวัดปราจีนบุรีเองเนี่ยก็จะมาจัดอบรมให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นำมาผสมผสานกับวิชาความรู้ต่างๆของทางมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้นะครับและก็ต่อยอดรวมทั้งในการที่จะส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถที่จะนำเทคนิคต่างๆเนี่ยมาใช้ในพื้นที่ส่งเสริมให้เขาหาตลาดไปขายในที่ต่างๆได้มากยิ่งขึ้นว่ามือแรงงานเองเนี่ยนอกจากอบรมเรื่องของอาชีพด้านนี้แล้วเนี่ยถ้าเขามีอาชีพด้านอื่นนี่ดำเนินการกันอยู่นะครับความต้องการของเรื่องของแรงงานตรงนี้ยังมีอยู่ ถ้าได้มาตรฐานของพัฒนาฝีมือแรงงานเข้ามาช่วยทำให้เด็กสามารถหางานได้ง่ายขึ้นครับ
มูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์โดยดร.กฤษณาไกรศิลป์ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตโดยมีดร.จิราพรสิริคำรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโดยโครงการดังกล่าวได้ต่อยอดความสำเร็จมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ก่อนหน้านี้ได้เริ่มโครงการพัฒนาสมุนไพรเป็นยาจนประสบความสำเร็จสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความมั่นคงทางสุขภาพให้แก่ประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เข้าร่วมโครงการและในครั้งนี้ดร.กฤษณาไกรศิลป์ผู้ก่อตั้งมูลนิธิและดร.จิราพรสิริคำรองผู้ว่าฝ่ายยุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต่อยอดความสำเร็จด้วยแนวคิดที่ต้องการขยายพื้นที่ การเพาะปลูกฟ้าทลายโจร สมุนไพรเป็นยาเพื่อสร้างความยั่งยืนไปให้ทั่วประเทศไทย โดยการนำเอาประสบการณ์และความสำเร็จจากโครงการในระยะแรก กระจายสู่หลาย ๆ พื้นที่ในประเทศไทย โดยโครงการในระยะที่ สอง คือการเพาะปลูกบนพื้นที่แถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งเริ่มต้นไปในหลายจังหวัดแล้วที่ผ่านมา และในวันนี้ได้เริ่มดำเนินการใน สอง จุดจังหวัดขอนแก่น ได้แก่ วัดโคก และวัดป่าทองหนุนธรรมาราม โดยในครั้งนี้ได้มีการนำต้นพันธุ์ฟ้าทลายโจรจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เคยประสบความสำเร็จขึ้นมาปลูกบนพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน ห้าพัน ต้น เพื่อหวังให้โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยด้านสมุนไพรไทยเป็นยากระจายไปให้ทั่วประเทศไทย
จริงๆแล้วนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเราค่ะได้มีการสนับสนุนโครงการของอาจารย์ดรกฤษณาไกรศิลป์มาตั้งแต่ช่วงทำขมิ้นชันทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเราเป็นโครงการวิจัยร่วมกันระหว่างกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกับมหาลัยสงขลานครินทร์คณะเภสัชศาสตร์ค่ะในการพัฒนาแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันนะคะจากนั้นเราก็ขยายผลมาถึงในเรื่องของรถ lab mobile lab สำหรับในการผลิตหรือก็ตรวจสอบขมิ้นชันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ต่อมาหลังจากมีการพัฒนาตัวนี้แล้วเราก็คิดว่าน่าจะมีสมุนไพรตัวอื่นที่จะสามารถช่วยเหลือชุมชนให้สามารถอยู่ได้ก็คือเป็นงานที่กฟผ.เราดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าเขตเขื่อนต่างๆที่ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะก็ขยายผลมาสู่เรื่องของฟ้าทลายโจรซึ่งท่านอาจารย์กฤษณาไกรศิลป์ก็เมตตานะคะที่จะให้กฟผ.เราเข้าร่วมโครงการในการปลูกป่าแล้วก็ปลูกสมุนไพรนะคะฟ้าทลายโจรในภาคอีสานวันนี้ก็อีก โครงการหนึ่งนะคะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เราเข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกฟ้าทลายโจรนะคะเพื่อจะเป็นสมุนไพรให้สามารถต่อสู้กับโควิดได้ค่ะโครงการที่จังหวัดขอนแก่นเราทำสองโครงการนะคะที่วัดโคกแห่งนี้นะคะแล้วอีกวัดหนึ่งก็คือวัดป่าทองหนุนนะคะซึ่งเราก็จะเป็น ต้นแบบในการปลูกฟ้าทลายโจรให้กับชุมชนเพื่อความยั่งยืนของชุมชน อี แกต for All ค่ะ
มันก็ต้องย้อนกลับไปที่สามจังหวัดภาคใต้อีกแหละ มันเป็นโครงการของสามจังหวัดภาคใต้นะคะ จริงๆทำมา สิบสาม ปี และปีนี้ปีที่ สิบสาม นะคะ เอ่อเราก็ปลูกอะไรมาตั้งเยอะแยะไปหมดอะล้มเหลวมาเจ็ดครั้งนะคะ ครั้งที่แปดนี่ไม่รู้จะทำยังไง ครั้งสุดท้ายที่ล้มเหลวก็คือปลูกฟ้าทลายโจร ในที่สุดเนี่ยเออมันก็ไปไม่รอดนะคะฟ้าทลายโจร เพราะว่าปลูกเสร็จก็ไอ้พวกวัวควายมันก็กินหมดอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยนะคะ จริงๆอ่ะเราปลูกฟ้าทลายโจรก่อนที่ฟ้าทลายโจรจะมาฮือฮาเรื่องโควิด สิบเก้า อะไรต่างๆทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าถามว่าทำไมถึงต้องใช้ฟ้าทลายโจรที่สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเคยทดลองปลูกขมิ้นชันขมิ้นชันเนี่ยกว่ามันจะโตในเก้าถึงสิบสี่ เดือนกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ซึ่งมันนานมากชาวบ้านเนี่ยเขารอไม่ไหวนะคะรอที่จะได้เงินขุดออกมาแล้วก็ไปขายได้เงินเนี่ยมันรอไม่ไหว ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาพืชที่มันอายุสั้นๆหน่อย เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยให้ชาวบ้านทำเนี่ยเราต้องเอาตัวที่เรามีความคุ้นเคยมากที่สุด มากที่สุดคือขมิ้นชันมันก็จบไปแล้วเพราะมันนานเกินไป ตัวที่สองก็คือตัวฟ้าทลายโจรทำมา สามสิบหก ปีแล้วทำจนกระทั่งโครงการผลิตออกมามีการสกัดอะไรทำหมดทุกอย่างแล้วนะคะของฟ้าทลายโจรเนี่ยบังเอิญก็โชคดีที่ว่าได้ไปพบกับกฟผ.ไงเราก็พยายามทดลองนะคะชุมชนไม่รู้กี่ชุมชนมาแล้วก็ทั้งเจ็ดครั้งที่ล้มเหลวเนี่ย <coughs> ก็เจอชุมชนใต้แนวสายส่งของกฟผ.เราก็จับตรงนั้นไว้ดูซิว่าเอ๊ะครั้งนี้มันจะล้มเหลวไหมคือเวลาเราทำอะไรเนี่ยนะคะต้องนึกถึงพระราชดำรัสของในหลวงรเก้านะคะก็คือทำต่อไปนะไม่ว่ามันจะหนักมันจะอะไรสักแค่ไหนก็ต้องทำต่อไปเพื่อให้มันสำเร็จให้ได้ก็โชคดีนะคะว่า <coughs> พอทำครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ครั้งที่แปดนะคะก็สำเร็จขึ้นมาได้แล้วก็ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความร่วมมือของหลายฝ่ายคือไม่ใช่ว่าตัวมูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์เองหรือว่าทางกฟผ.หรืออะไรมันก็ต้องมีชุมชนที่เข้าใจที่เข้าใจเราแล้วก็เราเข้าใจเขาด้วยสารสำคัญต้องได้เท่านี้ถ้าไม่เท่านี้เราก็ซื้อไม่ได้เอามาทำยาไม่ได้ทางโรงพยาบาลจะแนะก็ไม่สามารถเอามาทำเป็นยาได้ตรงนี้เนี่ยความรู้ตรงนี้เราต้องใส่พูดให้เขาฟังอยู่ตลอดเวลาว่าของหนูได้แล้วนะได้เปอร์เซ็นต์แล้วนะมากกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะใช้ได้แล้วอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นการให้ความรู้ไปในตัวไม่ใช่ว่าแค่ให้เขาปลูกแล้วก็เราก็เก็บเอามาขายต่อมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมันเป็นการเหมือนกับ empowerment ก็คือสอนให้เขารู้ไปในตัวเรื่องคุณภาพของสมุนไพรเพราะเวลาเราทำทำอะไรเนี่ยเราต้องเอาคุณภาพมานำไม่ใช่ว่าทำออกไปเรื่อยๆใครอยากทำใครอยากปลูกฟ้าทะลายโจรก็ปลูกไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในโครงการของเรา <coughs> มูลนิธิที่ร่วมกับกฟผ.เนี่ยเราเอาคุณภาพมานำคือมันจะต้องออกมาเป็น premium product premium product คืออะไรก็คือสารสำคัญจะต้องสูงมากคราวนี้สารสำคัญสูงมากมันมาจากไหนล่ะคะก็คือดินดินและน้ำนะคะโดยเฉพาะในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยซึ่งมันอุดมสมบูรณ์มากนะคะน้ำนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะโชคดีที่ว่าเราได้ไปเริ่มที่สามจังหวัดภาคใต้ก่อนนะคะ ซึ่งดินมันดีฉะนั้นต้นทุนเรามีเยอะแล้วพอเราไปปลูกปุ๊บเนี่ยมันขึ้นมาสวยมากเลยทั้งๆที่ต้นพันธุ์อาจจะไม่ค่อยดีนักหรืออะไรต่างๆแต่ก็ไม่เป็นไรคราวนี้ทางอีสานเนี่ยทำไมมาที่อีสานเราคิดว่าเอ๊ะทางใต้เราทำสำเร็จแล้วเราน่าจะมาถ่ายทอดให้ส่วนอื่นของประเทศด้วยนะคะก็เลยเออ ก็ติดต่อทางกฟผ.นี่แหละคุณพิชัยเนี่ยนะคะว่าที่ไหนดีเราก็ไปทำที่สุรินทร์ก่อนเพราะว่าเห็นว่าสุรินทร์เป็นดินภูเขาไฟมันก็น่าจะดีเพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยไปทำที่ศรีษะอโศกที่ศรีสะเกษกันทรลักษณ์ซึ่งมันดีมากนะคะเอาเราก็ไปทำที่สุรินทร์แต่ว่าก็ยังมีปัญหานิดหน่อยนะคะแต่ว่าจะกลับไปทำอีกนะคะปรากฏว่าดินมันไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยในขณะที่ในสามจังหวัดภาคใต้ในหรือจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดชุมพรเนี่ยเขามีอินทรีย์วัตถุเต็มไปหมดเลยมี สี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงขนาดนั้นที่นี่มี ศูนย์จุ จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเป็นตัวอย่างที่ดีถ้าสมมุติว่าอันนี้มันทำได้เนี่ยนะคะเราจะได้เป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นของประเทศไทยด้วยเราก็จะเอาศาสตร์โนว์ฮาวของสามจังหวัดภาคใต้เอามาลงที่มาลงที่ขอนแก่นเลยซึ่งตรงนี้ซึ่งมันก็ดีนะคะที่ว่าเออดินมันไม่ดีเราก็ได้ได้รู้ว่าดินมันไม่ดีเราเริ่มจากศูนย์เลยแล้วดูซิว่าเราสามารถให้มันเพิ่มขึ้นได้ไหมคราวนี้ทางใต้เนี่ยเขารู้วิธีการเพาะเมล็ดออกมาเป็นต้นอ่อนได้แล้วนะคะภายในเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยต้นสูงประมาณสิบเซนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าได้ศาสตร์แบบนี้เนี่ยเรามาใช้ที่ขอนแก่นหรือที่สุรินทร์ได้เลยแล้วถ้าสำเร็จเนี่ยเราก็สามารถไปใช้ที่จังหวัดอื่นๆของภาคอีสานได้ด้วยตรงนี้มันเป็นก้าวที่สำคัญมากๆนะคะและคิดว่าเป็นก้าวที่อืมอะไรนะเป็นความร่วมมืออย่างดีมากอ่ะเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรก็ตามเนี่ยโครงการนี้มันไม่ใช่เป็นโครงการแค่ว่าปรับปรุงดินให้มันดีขึ้นไม่ใช่นะคะลึกๆแล้วเนี่ยต้องการความสุขค่ะซึ่งความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะและถ้าเราสามารถแบ่งปันไอ้สิ่งที่เรารู้ให้คนอื่นได้บ้างเนี่ยให้เขามีความสุขบ้างเนี่ย อันนี้ค่ะคือเป้าหมายของของโครงการของการทำทั้งหมดที่ที่พยายามเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างเนี่ยนะคะเพื่อเพื่อให้ทุกคนมีความสุขค่ะ